อันนี้เป็นเนื้อที่ไม่ค่อยเห็นนะฮะ เนื้อแกร่งเบาๆออกเหลืองๆบางขุนพรหม น่าจะบางขุนพรหม จะมีลักษณะเหี่ยวหดความไม่เรียบนะพระ พระสมเด็จโตสร้าง ส่วนใหญ่จะไม่เรียบจะมีพระยุคสุดท้ายที่บล็อกสวยๆเรียบๆขอบเรียบ พระจะไม่เรียบเป็นสี่เหลี่ยมที่ชัดเจนนะจะมีการเหี่ยวหดของข้างหลังของขอบข้างไม่ตรงไม่เรียบ พระธรรมชาติ นี่พิมพ์อกคุด เนื้อกายศาสตร์นะฮะ เนื้อกายศาสตร์บางทีดูไม่ขยายก็เหมือนใหม่แต่ความไม่เรียบนะให้ดูความไม่เรียบ ขอบข้างจะไม่เรียบ เนื้อจะออกเหลืองๆ เหมือนคายาศาสตร์นะฮะเม็ดถั่วเม็ดงา เนื้อจะหนุกนุ่มฉ่ำน้ำมันตังอิ้วมีมวลสารครบ ขยาย หนึ่งพันหกร้อย เท่าก็จะเห็นมวลสารครบหลังจะคล้ายๆกันทุกองค์พระ สมเด็จที่เนื้อคล้ายๆกันหลังจะไม่เรียบ มีการเหี่ยวหด ธรรมชาติของพระเก่าที่ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ ให้สังเกตดูคือความไม่เรียบของพระที่ทันยุคสมเด็จโตสร้างส่วนใหญ่จะไม่เรียบ อันนี้เนื้อกายศาสตร์นะขยาย หนึ่งพันหกร้อย เท่าก็จะเห็นการงอกของผิวชัดเจน การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของผิว เพราะปูนขาวทำปฏิกิริยากับอากาศนะปูนขาวคือโครงสร้างหลักของพระสมเด็จเกือบทุกเนื้อยกเว้นเนื้อปูนดิบ อันนี้เป็นพิมพ์พระประธานอีกพิมพ์หนึ่ง น่าจะบางขุนพรหม เพราะรอยตัดขอบเห็นชัดอันนี้เนื้อหนุ่มนุ่ม น้ำมันตังอิ้วเยอะ ออกไปเนื้อกายศาสตร์หนึ่งนุ่มเห็นคราบไขพระไหมครับออกมาเยอะอันนี้พระเก่าธรรมชาติ จะเห็นความไม่เรียบนะขอบข้างพระเนื้อเนี่ยหลังจะชัดเจนพระเนื้อเนี่ย หลังจะมีการเหี่ยวหดไม่เรียบชัดเจนมีคราบไขของน้ำมันออกมา นี่พระเก่าที่ทำเลียนแบบไม่ได้ฮะต้องได้อายุ พิมพ์ทรงจะไม่เรียบขอบข้างอะไรเงี้ย เห็นความเก่าธรรมชาติชัดเจนขยายพันร้อยเท่าก็จะเหมือนกันกับทุกองค์ นี่อีกพิมพ์หนึ่ง พิมพ์พระประธานอันนี้จะมีคราบไข คล้ายแคลไซต์ขาวๆปกคลุมนะเป็นอีกเนื้ออีกแบบหนึ่ง ครับ หลังก็จะไม่เรียบขอบไม่เรียบ การผุกร่อนตามกาลเวลา พิมพ์นี้ตัดตัดขอบด้านบนจะชิดเลยไม่ค่อยสวยนะ ชิดซุ้มครอบแก้วไป ขยายดูก็เห็นแคลไซต์เห็นการงอกของผิวนะ อันนี้พิมพ์ใหญ่เนื้อ แก่ปูนนึกนุ่มแก่ปูน เอกลักษณ์ของพระบางขุนพรหมก็เนี่ยตัดขอบห่างบางองค์ก็จะเห็น เส้นบังคับพิมพ์อยู่ ข้างในตัดขอบห่างเส้นคุ้ม เส้น ครอบแก้วนะฮะ นี่แก่ปูน จะให้ดูเนี่ย ขอบข้างไม่เรียบ มีรอยยุบรอยย่นรอยเหี่ยวหดหลังนี่ชัดเจนครับพระเก่า ไม่เรียบนะฮะ องค์พระก็จะไม่ไม่ตรง มีการเหี่ยวหดการบิดงอของมวลสาร พิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่นะฮะ อันนี้มีหลายเนื้ออยู่พระองค์พระพิมพ์เนี่ย ขยายดูก็เห็นแคลไซต์ผิวงอกชัดเจน อันนี้เนื้อคล้ายๆปูนปอร์ตแลนด์ปูนซีเมนต์นะ ตามประวัติมีการสร้าง พิมพ์ทรงพระประธานสวยงามอ่ะอันนี้พระพิมพ์นี้มีหลายเนื้ออยู่ พิมพ์ทรงอันนี้เนื้อจะแกร่งมากออกคล้ายปูนซีเมนต์นะ การเปลี่ยนแปลงของผิวก็จะน้อย แต่ขอบข้างก็จะไม่เรียบนะฮะมีการตัดขอบ หลังก็จะเห็นเป็นหลังคล้ายหลังปัด เป็นหลัง มีเอกลักษณ์เฉพาะนะฮะ รอยยุบย่นรอย ปูไต่ แต่เป็นพระเนื้อแกร่งคล้ายปูนซีเมนต์ ขยายดูมีการงอกแคลไซต์ที่น้อยเพราะว่าไม่ใช่ปูนขาว การทำเบียร์กับอากาศก็จะมีน้อย แต่ลักษณะพระก็จะมีความเก่าขึ้นมัน พิมพ์ทรงพุทธศิลป์ชัดเจนมีเส้นบังคับพิมพ์ เส้นบังคับพิมพ์ด้านบนเป็นพระยุคยุคท้ายๆนะฮะมีความสวยงามมีเส้นบังคับพิมพ์ เส้นบังคับพิมพ์จะชัดนะฮะถ้าพระถอดพิมพ์เส้นบังคับพิมพ์จะไม่ชัด อันนี้พระประธานเนื้อออกคล้ายขนมถั่ว กายศาสตร์แต่แกร่งนะฮะ พระเนื้อหยาบ เป็นพระประธานขนาดอยู่ขนาดกลางนะฮะ พระสมเด็จจะมีหลายขนาด ขอบข้างไม่เรียบมีการงอกแคลไซต์ผิวออกจะขาวขาว นวลๆ เพราะมีการงอกแคลไซต์อันนี้มี ส่วนผสมของปูนขาว ชัดเจนนะฮะมวลสารเยอะพระองค์นี้ มี ลักหลุดล่อนออกแล้วนะฮะเป็นพระเก่าเก็บอันนี้พระไม่ได้ใช้ อันนี้อีกองค์เนื้อคล้ายๆกันแต่ไปทางแกร่ง แก่ปูนขึ้นมัน พิมพ์ทรงก็จะเห็นพระพิมพ์นี้จะมีเส้นบังคับพิมพ์นะยุคท้ายๆเส้นบังคับพิมพ์ พระสมเด็จเป็นพิมพ์ที่นิยมกันนะพิมพ์นี้ ดูขอบข้าง การขึ้นมันของความเก่าดูหลังนะหลังเก่าพระ รอยรูพุนรอยหนอนด้นปูไต่ มวลสารเยอะ ลักษณะพระเก่าทันยุคก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะ พุทธศิลป์ความเก่ามวลสารเนื้อหานะครับความลึกซึ้ง ความเก่าธรรมชาตินะ คาบไข่ความเก่าธรรมชาติจะมีคาบไข่ ของความเก่าอยู่ นี่พิมพ์เส้นได้เส้นได้ใหญ่หรือพระประธานเส้นได้ เนื้อแกร่งแก่ปูนบางคุณพรม เนี่ยจะมีคราบไคลความเก่าที่เกาะอยู่ตามผิว อาจจะไม่ได้แช่กุนานพระองค์นี้อาจจะไม่โดนน้ำโดนอะไร ก็จะมีคราบไคลนิดหน่อยก็ลักษณะขอบเรียบก็จริงแต่จะมีความผุกร่อน มีรูพุนมีความผุกร่อนของผิวนะฮะ การขึ้นมันของผิวความเก่านะฮะจะมีความ ยุบย่นของมวลสารความเก่าผุกร่อน นี่พระสมเด็จยุคสุดท้าย ขอบเรียบก็จริงแต่จะมีความเก่านะเนี่ยจะเห็นความผุกร่อน ของขอบ ความเก่าลักษณะความเก่าของลัก เคยลงรักนะ การขึ้นมันของน้ำมันตังอิ้วผิวที่มีการแตกลาน แตกลายงาแตกลานเป็นบางจุดอันนี้เนื้อแก่ปูนแกร่ง ขึ้นมันมีเส้นบังคับพิมพ์ที่ชัดเจนคมนะครับ พระยุคนี้จะมีเส้นบังคับพิมพ์ที่คมชัด สวยชัด เห็นความเก่านะขอบข้างขยายพันร้อยเท่าก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวชัดเจนเนี่ย ขอบเรียบตรงแต่ว่ามีการผุกร่อน ต่างจากพระยุคใหม่ที่แก่ปูนแล้วจะไม่มีการผุกร่อนนะพระเลียนแบบ หลังก็จะเห็นความเก่าได้บ้างแน่ชัด คราบลักเก่าการงอกของผิวความไม่เรียบ ลักษณะน้ำมันตังอิ้ว นี่ครับ จะเห็นความหนึบนุ่มเห็นเส้นบังคับพิมพ์พุทธศิลป์เส้นบังคับพิมพ์ชัด ชัด คมนะฮะเส้นบังคับพิมพ์จะชัดคมซึ่งนั้นพระถอดพิมพ์ก็จะไม่คม พระถอดพิมพ์ก็จะหายไปหนึ่งละหนึ่งสเต็ปนะเนี่ยตรงเท้าก็จะไม่คม การมีการแตกลานถ้าส่องดีๆก็จะเห็นเนี่ยหนึกนุ่มน้ำมันตังอิ้ว ผิวก็จะไม่เรียบถึงจะเป็นขอบเรียบตัดเนี่ยก็จะมีความเก่าความผุก่อนคราบไคลความเก่า หลังก็จะไม่เรียบนะเหมือนจะเรียบแต่ไม่เรียบมีการงอกของผิว ถ้าขยายพันหกร้อยเท่า ก็จะเห็นเนี่ยรอยปูไต ลักษณะความเก่าที่ไม่เรียบนะมีการงอกของผิว คราบไคลความเก่านะฮะนี่ ขอบข้างก็จะเห็นความเก่า ชัดขยายก็จะเห็นแคลไซต์งอก การงอกของผิวนะพุทธศิลป์ คมสวยงามนะฮะ